สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องบ่าวต้นครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ฟ้ามืดๆ ครับ มานานะครับ ยังบ่ทันได้กลับบ้านนะครับ ฟ้ากะสิมืดๆ แน่นะครับ บ่าวต้นก็ได้เมนูนะครับ ซั่วข้าวปุ้นครับพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นเบิ่งติล่ะ ใส่บักพริกไว้ยังบ่ทันได้คนเลยครับพี่น้อง บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเด้อครับพี่น้อง อาจสิมืดๆ แน่นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ เดี๋ยวบ่าวต้นลองคนเบิ่งก่อน เบิ่งติล่ะ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง น้ำลายแตก มาเด้อครับ มากินด้วยกันครับผม โอ้โห มาซั่วใส่ปลาแดกครับ แล้วก็ใส่น้ำยาป่าลงไปอีกหน่อยๆ ครับ ใส่ปลาแดกเพิ่มความหอมครับผม มาเด้อครับ มากินด้วยกัน บ่าวต้นลองเบิ่งก่อนหรอครับ เป็นจั่งใดน้อนี่น้อ จัดเผ็ดๆ เลยครับ บ่ทันได้กินก็เหงื่อแตกแล้วครับ แซ่บๆ เลยครับ สะอึกครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวต้นเด้อครับ ให้ถึง 30,000 ซับเร็วๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม อยากคอมเมนต์อีหยังกะคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังนะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังให้เบิ่งก็ลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับ ด้านล่าง บ่าวต้นอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ฟ้ามืดเลยครับพี่น้องมื้อนี้ หมากกะสีอ่อนๆ ครับ ซั่วข้าวปุ้นครับ ใส่น้ำปลาแดก น้ำมะขามน้อยๆ นะครับ เผ็ดดีใจครับ โอ้ย เหงื่อไหล ขออภัยครับพี่น้อง เผ็ดครับ คำใหญ่ๆ ครับ เผ็ด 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 โอ้ ใส่บักพริกหลายๆ เลยครับพี่น้อง ส่วงคัก เหงื่อไหลขออภัยแหน่เด้อครับพี่น้อง เอาครับ มื้อนี้ก็มามืดๆ เลยครับ ตอนแรกก็บ่คิดว่ามันสิมืดปานนี้นะครับ <laughs> โอ้ ซั่วข้าวปุ้นนะครับ ซั่วข้าวปุ้น บรรยากาศก็แทบสิบ่เห็นหยังแล้วล่ะครับพี่น้อง ว่าสิมาเอาบรรยากาศเย็นๆ ตอนแลงๆ แหน่ มันบ่แม่นหรอกครับพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆ นะครับ มื้อนี้ส่วงเป็นส่วงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามารับชมนะครับ ช่องบ่าวต้นนะครับ ตอนนี้สิถึง 30,000 ซับสไครบ์แล้วนะครับ จังไดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อยากให้บ่าวต้นเฮ็ดคลิปหยังนะครับ คอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวต้นต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม